สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ SnapTech Review กับพี่ใหญ่กฤดาเสพมงคลเลิศครับ รายการในตอนนี้จะเป็นตอนของขาตั้งกล้อง smallrig AD01 Heavy Duty Fluid Head Tripod ตัวนี้เองเนี่ยเขาเป็นขาตั้งกล้องวิดีโอที่ต้องบอกว่าราคาสุดคุ้มมากๆ คือถ้าคุณกำลังมองหาขาตั้งกล้องสำหรับงานวิดีโอดีๆ ฟังก์ชันครบๆ ใช้งานได้ตั้งแต่ระดับเริ่มต้นไปจนถึงระดับงานอาชีพเนี่ยนะครับ และทั้งหมดนี้ในราคา 6,520 บาทเนี่ยพี่ใหญ่กล้าบอกว่าคุณปิดวิดีโอรีวิวตัวนี้แล้วเดินไปซื้อขาตั้งกล้องตัวนี้ได้เลย รับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอน ทีนี้สำหรับใครที่บอกว่าอยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมกับขาตั้งกล้องตัวนี้นะครับ ก็ต้องบอกว่าตัวขาตั้งเองเนี่ยเขาผลิตจากผู้ผลิตอุปกรณ์งานวิดีโอแบรนด์ดังนั่นก็คือ smallrig เพราะฉะนั้นเรื่องของคุณภาพของตัวขาตั้ง เรื่องความแข็งแรงไว้ใจได้ ถามว่าทำไมเราต้องใช้ขาตั้งวิดีโอ แล้วมันต่างจากขาตั้งกล้องปกติยังไง อธิบายอย่างนี้ก่อนครับ ขาตั้งวิดีโอเนี่ยจะเป็นขาที่ออกแบบมาสำหรับการถ่ายวิดีโอโดยเฉพาะก็จะช่วยให้การทำงานในฝั่งของวิดีโอเนี่ยทำได้สะดวกมากขึ้น ทั้งในเรื่องของการปรับมุมกล้องในเรื่องของการเคลื่อนไหวหรือว่าการหมุนตัวกล้อง เพราะว่าเวลาที่เราถ่ายวิดีโอเนี่ยตัวกล้องเราไม่ได้วางเฉยๆ มันมีการแพน มีการทิ้ว มีการขยับขึ้นลง ขาตั้งวิดีโอก็จะออกแบบมาเพื่อรองรับการทำงานในส่วนนี้ รวมถึงเรื่องของการยืดหดขาตั้ง แล้วก็การเก็บที่จะทำได้สะดวกแล้วก็รวดเร็วมากยิ่งขึ้น จุดแรกเองก็คือระบบล็อกของเขาครับ เราสามารถปรับยืดหดขาตั้งได้อย่างรวดเร็วแม้ตอนที่เรามีกล้องใหญ่ ๆ แบบเนี้ยติดไว้ที่ตัวขาตั้งอยู่นะฮะ ตัวขาเองเนี่ยเขามีตัว spanner ตรงนี้ด้วย เอาไว้เพิ่มความสะดวกในการกางแล้วก็เก็บขาตั้ง รวมถึงว่าตรงปลายขาของเขาเองเนี่ยมันมีball joint เป็นแป้นยาง ซึ่งสามารถปรับองศาได้อิสระ ตัวนี้ก็จะช่วยเพิ่มความยึดเกาะกับพื้น เวลาที่เราเอาไปใช้งาน หรือถ้าใครบอกว่าจะเอาไปใช้แบบ dolly ตัวนี้เองเนี่ยเขามี tripod dolly ขายเป็นอุปกรณ์เสริมด้วยนะฮะ ก็สามารถที่จะเอาขาตั้งตัวนี้ไปใส่ในตัวอุปกรณ์เสริมที่เป็น tripod dolly เพื่อที่จะเลื่อนขาตั้งไปมาได้ ข้อต่อมาครับขาวิดีโอเนี่ยจะมีตัวหัวที่รองรับเป็นแบบ half ball หรือแบบถ้วย เพื่อที่จะช่วยให้เราสามารถปรับระดับของตัวกล้องไม่ให้เอียงซ้ายเอียงขวาได้ เวลาที่เราจะปรับก็แค่หมุนตรงกลางตรงนี้นะครับ แล้วเราก็สามารถจะโยกได้เลยนะฮะว่าเราจะปรับเข้าไปในทิศทางไหน แล้วก็ข้อแตกต่างสำคัญสำหรับงานวิดีโอก็คือว่าหัวของขาตั้งกล้องแบบเป็น fluid เนี่ยนะฮะจะมีแรงต้านในการปรับ pan ปรับ tilt ก็จะช่วยให้เราหมุนกล้องซ้ายขวาได้smooth มากขึ้น คือเวลาที่เราหมุนเนี่ยมันจะมีน้ำหนักหรือว่ามีแรงต้านเข้ามารวมถึงการปรับทิวนะครับแล้วก็ปรับก้มเงยเนี่ยมันจะมีความหนืดของตัวหัวขาตั้งอยู่ ข้อดีอีกอย่างของหัวที่มากับขาตั้ง smallrig เนี่ยนะฮะก็คือเขามีระบบ counterweight คือนอกจากที่เวลาที่เราปรับแล้วมันมีความหนืดเนี่ยมันยังมีแรงดีดกลับเข้ามาในตำแหน่งเดิมให้ ช่วยให้ทิวกล้องได้smooth มากขึ้น เวลาปรับก้มเงยเนี่ยความ smooth จะมีมากขึ้นครับ มาดูที่สเปคขาตั้งกันบ้างนะครับ ตัวขาเองเนี่ยเขาจะเป็นขาแบบ 3 ท่อน เวลาที่เรายืดสูงสุดเนี่ยจะได้ความสูงถึง 186 เซนติเมตร พี่ใหญ่สูง 163 164 นี่ต้องบอกว่าขาตั้งนี่สูงเลยหัวขึ้นไปอีก การกางต่ำสุดของเขาเนี่ยนะครับจะได้ความสูงอยู่ที่ 85 เซนติเมตร ส่วนตอนที่เราพับเก็บเนี่ยความยาวของขาตั้งจะอยู่ที่ 89 เซนติเมตร ตัวขาเองเนี่ยเขามีน้ำหนักอยู่แค่ 4 กิโลกรัมครับ ถือว่าค่อนข้างเบาเลยสำหรับขาตั้ง VDO อลูมิเนียมในสเปคแบบนี้ ส่วนการรับน้ำหนักของขาตั้งครับเขารับน้ำหนักได้สูงสุดอยู่ที่ 8 กิโลกรัม ใส่กล้องตัวใหญ่ ๆ ได้สบายๆ ที่ชอบอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าตัวขาเองเนี่ยเขามีช่องสำหรับการหิ้วมาให้ด้วย เวลาที่เราถือเดินไกลๆถนัดขึ้นเยอะจับที่ตัวช่องสำหรับการหิ้วขาตั้งเนี่ยเราก็หิ้วเดินไปได้เลยสำหรับการกางเองเนี่ยตัวล็อกขาตั้งก็จะเป็นแบบคลิปล็อกนะครับ ซึ่งตัวนี้ค่อนข้างที่จะสะดวก เพราะว่าเราสามารถจะปรับความสูงความต่ำหรือว่าบางทีเองเนี่ยพื้นระดับไม่เท่ากันต้องการยืดขาไม่เท่ากันเนี่ยเราก็สามารถที่จะปรับตัวคลิปล็อกตัวนี้ได้เลย แล้วก็คลิปล็อกแข็งแรงมากๆ ข้อดีอย่างของคลิปล็อกตัวใหญ่ๆ แบบนี้คือเวลาที่เราใส่ถุงมือทำงาน อย่างบางทีไปต่างประเทศอากาศหนาวๆเราต้องใส่ถุงมือในการทำงานเนี่ยนะครับ ตัวคลิปล็อกตัวนี้ก็ยังทำงานได้ค่อนข้างที่จะสะดวกเลย ตัวขาตั้งของเขาเองเนี่ยยังมีตัว spanner แบบ built-in นะฮะเวลาที่เรากางขาเนี่ยเราก็ ดันที่ตัว spanner หรือว่าเวลาที่เราจะเก็บขารวบเข้ามา เราก็ดึงที่ตัว spanner ตัวเดียวได้เลย อันเนี้ยสะดวกมากๆ เพิ่มความคล่องตัวในการทำงาน แล้วก็ลดระยะเวลาในการทำงาน เพราะอย่างบางทีเองเนี่ยไปออกกองถ่าย เราต้องการ move เร็วๆ เราต้องการเคลื่อนที่เร็วๆ มานั่งเก็บทีละขาเนี่ยเสียเวลานะครับ เราก็ดึงตัว spanner ตัวเนี้ยแล้วก็รวบกลับเข้ามาได้เลย มาดูที่หัวขาตั้งกันบ้างนะครับ ตัวหัวขาตั้งเนี่ยเราสามารถปรับ pan ได้ 360 องศาก็คือหมุนได้รอบเลย แล้วก็การทิ้วของเขาเนี่ยเราทิ้วได้ถึง 90 องศานะฮะ คือก้มลงมาแบบนี้ได้เลย ซึ่งข้อดีของการทิ้วลงมา 90 องศาแบบนี้ คืออะไร คือการที่เราสามารถที่จะถ่ายแนวตั้งได้ บางครั้งเองเนี่ยเราอยากจะประยุกต์นะเพราะว่าโดยปกติเนี่ยขาตั้ง VDO เราจะถ่ายภาพแนวตั้งไม่ได้นะ แต่เกิดบอกว่าเรามีแต่ขานี้แล้วอยากถ่ายภาพเป็นแนวตั้ง หรือตอนนี้เราอยากจะถ่าย VDO เป็นแนวตั้งนะครับ เราก็สามารถที่จะก้มมา 90 องศาแบบนี้นะครับ แล้วก็หมุนกล้องขึ้นมา ก็ทำให้เราสามารถที่จะถ่ายเป็น VDO แนวตั้งได้แล้ว ส่วนการเงยของเขาเองเนี่ยนะครับ เงยสูงสุดก็จะได้อยู่ที่ 75 องศา ซึ่งเวลาที่ทำงานเองเนี่ยต้องบอกว่าหัวขาตั้งตัวนี้ออกแบบมาค่อนข้างดีเลย เวลาที่ใช้งานฟังก์ชันทำได้ครบนะฮะ จะปรับเลเวลก็ปรับที่ตัว hub ball ตัวนี้นะครับ ปรับก้มเงยปรับทิ้วปรับ pan ตรงนี้ปรับได้หมดแล้วก็มีความ smooth มากๆครับ ในส่วนของตัว plate กับระบบล็อกเนี่ยนะฮะ อันนี้ต้องบอกว่าดีงามสุดๆ คือ plate ที่เขาแถมมาให้เนี่ยจะเป็น plate ในระบบของ Manfrotto ซึ่งถือว่าเป็น plate มาตรฐานสำหรับระบบงาน VDO อยู่แล้วนะฮะ เราสามารถเอา plate ตัวนี้ไปใช้งานกับขาตั้ง VDO มาตรฐานตัวอื่นๆได้หมด หรือจะเอา plate ของขาตั้ง VDO อันอื่นมาใส่กับหัวอันนี้ก็ทำงานได้เหมือนกัน ส่วนความพิเศษจริงๆของหัวตัวนี้ก็คือว่าตัว plate ของเขาเนี่ยสามารถใช้งานร่วมกับ plate ของ Gimbal DJI ในตระกูล RS ได้หมดเลย ไม่ว่าจะเป็น RS2 RS3 RS3 Pro มาใส่กับหัวอันนี้ได้เลยนะฮะ คือที่ตัวหัวของเขาเนี่ยจะมีสวิตช์สำหรับการปรับอยู่ว่าเราจะใช้เป็น plate ของ Manfrotto หรือว่าจะใช้เป็น plate ของ DJI เรียกว่าสะดวกสุดๆสำหรับใครที่ใช้ Gimbal DJI อยู่แล้ว เพราะว่าไม่ต้องมานั่งคอยถอดเปลี่ยนตัว plate ครับ เราสามารถที่จะถอดจากตัว Gimbal เอามาใส่ที่หัวขาตั้งได้เลย อันนี้นี่ต้องบอกว่าทาง smallrig เนี่ยเขาคิดมาให้เรียบร้อยแล้ว เพราะบางครั้งเองเนี่ยเวลาที่เราจะถอดใส่เองก็ค่อนข้างที่จะลำบาก แล้วก็เวลาที่เราใช้งานนะฮะตัว plate ตัวนี้เองเนี่ยเขามีหกเหลี่ยมติดมาให้ด้วยเป็นแม่เหล็กนะฮะติดเอาไว้ซึ่งข้อดีก็คือว่าเวลาที่เราจะเปลี่ยนตัวกล้องนะครับหรือว่าเราจะถอดตัวกล้องออกจาก plate เนี่ยเราก็สามารถเอาหกเหลี่ยมมาไขด้านล่างได้เลย วิธีการติดตัวกล้องเข้าไปกับตัวหัวเนี่ยนะฮะก็จะเป็นระบบ auto lock ด้วยก็คือว่าเอามาวางแบบนี้ครับแล้วก็กดตัวล็อกลงไปแค่นี้เขาก็ล็อกอยู่แล้วนะฮะแล้วเราก็ไขตัวล็อกเข้าไปอีกนิดนึงเพิ่มความปลอดภัย เวลาที่ใช้งานก็เลยสะดวกมากๆ คือสามารถจะถอดใส่ได้อย่างรวดเร็ว เวลาจะถอดก็จะมีสวิตช์ข้างๆตรงนี้นะฮะเป็นสวิตช์ล็อกเราก็ดันสวิตช์ตัวนี้แล้วก็ยกตัวกล้องออกมาได้เลย อันนี้สะดวกมากๆ ใครจะย้ายกองเปลี่ยนที่เป็นตำแหน่งนะฮะแล้วก็ถอดกล้องออกมาถือ หรือว่าเกิดอยากจะ handheld ก็ถอดกล้องออกมาถือได้เลย จะใส่กลับเข้าไปที่ขาตั้งก็แค่กดลงไปแบบนี้ตัวล็อกทำงานเรียบร้อยเป็นระบบอัตโนมัตินะฮะใช้งานง่ายมากๆ ส่วนขาตั้งเองเนี่ยเวลาที่เราซื้อเขาจะมีกระเป๋ามาให้ด้วยนะครับอยู่ในชุดเลยเราไม่ต้องห่วงเวลาที่จะเดินทางก็เอาขาตั้งใส่กระเป๋าแล้วก็หิ้วไปได้เลยนะฮะตัวขาตั้ง smallrig AD01 ตัวนี้เองเนี่ยถือว่าเป็นขาตั้งวิดีโอที่คุ้มค่ามากๆกับค่าตัวของเขาอยู่ที่ 6,520 บาทเนี่ยเทียบกับฟังก์ชันที่ได้เทียบกับความคล่องตัวในการทำงาน ใครที่กำลังมองหาขาตั้งวิดีโอดีๆสำหรับงานวิดีโอคอนเทนต์งานทำ live streaming ไม่ว่าจะเป็นงาน outdoor indoor ขาตั้งตัวนี้ไม่ผิดหวังแน่นอนครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมรายการในตอนนี้ อย่าลืมกด subscribe YouTube Channel SnapTech Zone แล้วก็กดไลค์ Facebook Fanpage SnapTech Zone ด้วยนะครับ พี่ใหญ่ลาไปก่อนครับ เจอกันใหม่คราวหน้า สวัสดีครับ